สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องของเปียว เด็กวัยรุ่นที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางมาตลอด ยี่สิบห้า ปี จนเมื่อไม่กี่เดือนก่อน เปียวมีปัญหากับแฟนจนต้องเลิกกัน ทำให้เขาต้องย้ายออกจากคอนโด ซึ่งเป็นการย้ายแบบกระทันหันมาก เปียวจึงต้องหาที่อยู่ใหม่ทันที แต่หอพักที่อยู่ใกล้มหาลัย ราคาก็ค่อนข้างสูงมาก และจะต้องจ่ายมัดจำล่วงหน้าอีก ต้องใช้เงินก้อนใหญ่พอสมควร จะขอที่บ้านก็ไม่ได้ เพราะทางบ้านคงให้กลับไปอยู่ที่บ้านอย่างแน่นอน ซึ่งตัวเปียวไม่ได้อยากกลับบ้าน เขาเลยตัดสินใจไม่บอกที่บ้าน และด้วยประเด็นต่างๆ เปียวเลยต้องหาหอที่ราคาถูก และไม่ต้องมัดจำสัญญาไว้ จนเปียวได้ไปเจอหอพักแห่งหนึ่ง ไม่ได้อยู่แถวหน้ามหาลัย แต่ราคาก็ถูกมากๆ เพราะอยู่ในซอยลึก ซึ่งแทบไม่มีอะไรเลย นอกจากป่ากับบ้านคนไม่กี่หลัง และแต่ละหลังก็ไม่ได้อยู่ใกล้กัน เรียกว่าเป็นซอยที่เปลี่ยวมากๆเลยก็ว่าได้ เปียวเองก็ไม่เข้าใจว่า เขามาเปิดหอตรงนี้จะมีคนมาพักหรอ ตอนที่คุยกับเจ้าของหอ ก็แทบไม่มีปัญหาอะไร ค่าห้องก็ถูกมาก แต่สิ่งอำนวยความสะดวกก็แทบไม่มีเช่นกัน เป็นห้องโล่งๆ กับเบาะเอาไว้นอน กับโต๊ะและตู้เสื้อผ้าเก่าๆแค่นั้น เวลาที่เปียวจะออกไปหาอะไรกิน ก็ต้องไปหน้ามหาลัย ซึ่งไกลจากหอนี้มากๆ แต่เปียวก็มีรถมอเตอร์ไซค์ เลยไม่มีปัญหาเรื่องการเดินทางเท่าไหร่ และอีกอย่างเปียวก็คิดว่าจะอยู่ไม่นาน พอจบเทอมนี้ก็จะกลับไปอยู่ที่บ้านแล้ว และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ช่วงแรกๆ การอยู่หอนี้มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพื่อนร่วมหอก็มีไม่กี่คน บอกลักษณะของหอพัก เป็นตึกเตี้ยๆสองชั้น มีชั้นละห้าห้อง ซึ่งเล็กมากๆ เปียวพักอยู่ห้องหนึ่งศูนย์สาม โดยห้องข้างๆก็มีวัยรุ่น อายุพอๆกับเปียวอยู่กัน สองถึงสาม คน และห้องถัดไปก็เป็นห้องคู่ผัวเมียทำงานโรงงาน และที่เปียวเจอก็มีอยู่แค่นี้ แล้วก็ไม่ได้เข้าไปพูดคุยหรือทักทายอะไร เหมือนต่างคนต่างอยู่ซะมากกว่า ส่วนเจ้าของหอไม่ได้อยู่ตลอด นานๆจะมาที่นี่ที และถ้ามีปัญหาอะไร เขาก็ให้โทรหา ไม่มีแม้แต่คนเฝ้าหอด้วยซ้ำ เรื่องแปลกมันเริ่มต้นตอนคืนหนึ่งที่เปียวนอนไม่หลับ นอนยังไงก็นอนไม่หลับ ปกติเปียวจะนอนไม่เกินตีหนึ่ง แต่นี่ตีสองเกือบตีสามแล้วก็ยังไม่หลับ ไม่รู้ทำไม จนสุดท้ายก็เหมือนจะเผลอหลับไป และตอนที่หลับนั้น เปียวฝันว่ากำลังเดินไปที่ไหนสักที่ ซึ่งรอบๆตัวก็มองไม่เห็นอะไรเลย เดินไปเรื่อยๆ และเหมือนมีคนอยู่ข้างหลัง คอยมองเปียวจากด้านหลัง แต่พอเปียวจะหันหลังกลับไปมอง กลับไม่สามารถหันไปได้ และเมื่อเปียวตื่นมาก็หลงลืมไป เพราะเขาก็ไม่ได้คิดมากอะไร เปียวก็ฝันแบบนี้หลายครั้งในรอบหลายเดือน ประมาณอาทิตย์หนึ่งจะฝันแบบนี้สักทีหนึ่ง จนเริ่มเอะใจแล้วว่าทำไมถึงฝันแบบเดิมๆหลายครั้ง จนอยู่มาได้เดือนนิดๆ ตอนนั้นเปียวติดเกมมาก เล่นเกมจนดึกกับเพื่อน เล่นยาวไปจนถึงเกือบตีสอง ซึ่งพอเปียวปิดคอมจะนอน ก็จะเหมือนมีเสียงเด็กวิ่งเล่นกันอยู่หน้าห้อง มีเสียงขำแล้วก็วิ่งผ่านไป ซึ่งตอนแรกเปียวเองก็ตกใจ เปิดบานเกล็ดดูด้านนอก ก็ไม่มีใคร จนคิดว่าตัวเองหูฝาดไปเอง แต่มันก็เกิดขึ้นหลายครั้ง ช่วงตอนตีสอง บางวันที่เล่นเกมนานๆ เปียวก็ถามเพื่อนว่า ได้ยินไหม ก็มีบางคนบอกว่าเหมือนจะได้ยิน ส่วนตัวเปียวเองก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้ว เพราะมันเกิดขึ้นหลายครั้งและเวลาเดิมๆ จนวันหนึ่ง เปียวกลับเข้ามาที่หอหลังจากไปซื้ออะไรกิน ตอนนั้นเวลาประมาณหกโมงกว่าๆ พี่ผู้ชายที่เป็นคู่ผัวเมียที่อยู่ห้องใกล้เปียว เขานั่งอยู่หน้าหอพอดี ผนวกกับวัยรุ่นที่อยู่ใกล้ๆก็ออกมาจากห้องพักพอดีเหมือนกัน เปียวเลยถามทั้งคู่ว่า ตอนดึกๆได้ยินเสียงเหมือนเด็กมาวิ่งเล่นบ้างไหม ทั้งคู่ก็ตอบเลยว่า ประจำได้ยินบ่อยๆ แต่ไม่กล้าออกมามอง และคืนนั้นเปียวก็รู้สึกไม่ดีทั้งคืน แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเพราะอะไร เปียวพยายามเปิดม่านตรงบานเกล็ด ว่าข้างนอกนั้นมีอะไรมาอยู่ตลอดเวลา คืนนั้นเปิดดูหลายครั้งมาก ลุกไปกินน้ำทีก็เปิดที ลุกไปฉี่ก็เปิดดู ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองอยากเห็นอะไรกันแน่ และจนเวลาล่วงเลยไปก็ไม่มีอะไร เวลาประมาณตีสามกว่าๆ เปียวลุกไปกินน้ำ แล้วก็ไม่ลืมที่จะเปิดม่านดู และสิ่งที่เขาเห็นก็ทำให้เปียวขนลุกไปทั้งตัว เพราะสิ่งที่เปียวเห็นก็คือ เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิง ยืนหันหลังอยู่ไกลๆ อยู่ใต้แสงไฟที่ริมทางหน้าหอ เปียวมองเพ่งไปสักพัก เด็กสองคนนั้นก็ยังยืนนิ่งไม่ไปไหน จนเปียวได้ปิดม่านลง ก่อนตั้งสติเปิดดูอีกครั้งชัดๆ แต่ครั้งนี้ก็ไม่เห็นอะไรแล้ว คืนนั้นเปียวพยายามนอนให้หลับ ในหัวก็นึกคิดประติดประต่อเรื่องราว ทั้งเสียง ทั้งฝัน ทั้งสิ่งที่เห็นว่ามันคืออะไร สักพักเหมือนเปียวก็หลับไป เหมือนจะรู้สึกตัว แต่ก็ขยับไม่ได้ ทั้งๆที่พยายามแล้ว สักพักก็มีเสียงวิ่งกับเสียงหัวเราะที่คุ้นเคย ดังอยู่ใกล้มากๆเปียวรู้สึกได้เลยว่าเหงื่อไหลท่วมตัวแล้วในตอนนี้ และเปียวก็เผลอหลับไป พอเปียวตื่นขึ้นมาในอีกวัน เขาได้แต่นั่งคิดทบทวนเรื่องเมื่อคืนตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น อยู่ๆเปียวก็เผลอหลับไปอีกครั้ง จนเมื่อมาสะดุ้งตื่นอีกทีตอนกลางดึก หลังจากตื่นขึ้นมาก็สลึมสลือได้ไม่กี่นาที เสียงวิ่งกับเสียงขำที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง และเสียงนั่นก็ทำให้เปียวหายสลึมสลือทันที เปียวพยายามไม่สนใจ และเดินไปเสียบปลั๊กคอมเพื่อกะจะเล่นเกมให้ถึงเช้าแต่ยังไม่ทันได้เสียบก็มีเสียงเคาะประตูอย่างแรงดังขึ้นมา เขาตกใจมากเปิดม่านดูว่าใครมากันแน่ ปรากฏว่าไม่มีใครทั้งนั้น สายตาของเขาก็เหลือบไปมองใต้แสงไฟริมทางที่เห็นเด็กสองคนนั้นเมื่อวันก่อน ปรากฏว่า ภาพที่เห็นก็คือภาพเดียวกันกับเมื่อวันก่อนเลย คือเด็กสองคนยืนหันหลังใต้แสงไฟที่ทางเดิม ตอนนั้นเขาสติแตกไปเลยไม่รู้จะทำยังไงดี และเดินถอยหลังออกมา และหยิบโทรศัพท์กับกุญแจมอไซค์ในทันที และยังไม่ทันเก็บทุกอย่างใส่กระเป๋า อยู่ๆไฟก็ดับลงทันที เขาร้องตะโกนพูดไม่เป็นภาษาแล้วก็ไม่รอช้าวิ่งออกจากห้องในทันที แต่พอจะวิ่งไปเปิดประตู ประตูก็กลับเปิดไม่ออก อาจเป็นเพราะความลนลานหรืออะไรก็ไม่ทราบ ในช่วงวินาทีสุดท้ายก่อนที่จะเปิดออก เขาได้ยินเสียงบางอย่างเคาะผนังห้องรัวๆรอบห้องแทรกมากับเสียงขำที่ดังมากอยู่ด้านหลัง ก่อนที่เขาจะใช้แรงดึงประตูออกมา แล้ววิ่งสุดตัวไปที่รถ และขับรถออกไปแล้วก็ไม่หันกลับมามองจุดที่เด็กสองคนนั้นยืนอยู่ ในตอนเช้าเปียวได้พาเพื่อนอีกสามคนไปขนของออกทันที โดยหลังจากนั้นเขาก็ไม่คิดจะกลับไปที่หอนั้นอีกเลย ทิ้งไว้แต่ความสงสัย ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมีที่มาที่ไปยังไง และเพราะอะไร ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ